แล้วตัวเลือกมึงก็มีให้เลือกเยอะซะเหลือเกินเนาะ อันนี้คือเป็นตัวละครทั้งหมดที่คุณสามารถเลือกได้จากตั๋วเลือก tier สี่ที่เขาจะแจกฟรีในกิจกรรม Black Friday นะครับ วิธีการได้รับเนี่ยก็ง่ายๆเลย เข้าไปที่ Event Quest เราต้องทำ Quest เก็บเหรียญ tier สี่ให้ครบ แล้วพอเราทำครบเนี่ย เราก็สามารถเอามาแลกได้ตรงนี้ หรือว่าถ้าเกิดแกแบบ brain dead จะจัดเลยอะก็เอาไปแลกของพวกนี้ก็ได้ แต่ว่าผมว่าหลายคนน่าจะไม่ได้มี tier สี่ครบทุกตัวหรอก คือถึงอย่างน้อยแกเหลือชารอนตัวเดียวก็เลือกเลือกมันไปเถอะอย่างน้อยก็ก็ยังดีกว่าเอาไบโอ จริงๆ มือเก่าก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าต้องเลือกตัวอะไร แต่ว่าคลิปนี้จริงๆ มันสำหรับแบบมือไม้มือใหม่เลย ถ้าเกิดคุณยังไม่มี Storm Storm คือตัวแรกที่คุณควรจะเลือก เพราะว่า Storm เนี่ยเป็นตัวทำ damage แบบ top สามในเกม เป็นตัวละครที่แรงมาก ลงบอสก็เก่งนะครับ เล่นก็ไม่ยากเลย สามารถเล่นได้หลากหลายเกียร์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธาตุเกียร์ม่วง หรือว่าเกียร์ comp แต่ถ้าเกิดเอามาลง ABX ABL เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ comp กับเกียร์ม่วงนะครับ ที่มันจะดีที่สุดเลย ถ้าเกิดเผื่อใครไม่รู้ว่าเกียร์ comp คืออะไร เกียร์ comp คือ ซี ที พี of Competition หรือว่า ซี ที พี แห่งการแข่งขันนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ อืม Storm เนี่ยมันไม่ใช่แค่เก่งแค่ลงบอสแล้วก็เอ่อ Giant Boss Raid มันเป็น Meta ABX เป็น Meta ABL แล้วก็เป็น Meta ABI ในโหมดของ Infinite อันใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่แทบจะครบเครื่องมากๆในโหมด พี วี อี แทบจะทุกโหมดเลย เอาจริงๆมันก็ได้บารมีมาจากการที่เคยเป็นอดีตชุดเติมนั่นแหละ อารมณ์คล้ายกับเกวนพูนะครับ เพราะไม่งั้นเกวนพูมันไม่เก่งขนาดนี้หรอก ถ้าเกิดชุดเก่ามันไม่ใช่ชุดเติมอะนะ เพราะงั้นเนี่ย Storm คือตัวเลือกตัวแรกที่ผมอยากให้ทุกคนเลือกนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีนะ ถ้าเกิดคุณมี Storm อยู่แล้วเนี่ย เอาจริงตัวเลือกอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้น่าเลือกเท่าไหร่ เพราะว่าถามว่าแบบไอรอนแมนอะไรอย่างเงี้ยหรือแอนท์แมนหรือว่าเอ่อทอมันลงบอสได้ไหมมันก็ลงบอสได้โอเคแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ Storm เนี่ยคือ Storm มันแบบมันขั้นสุดจริงๆแล้วนะครับผม เพราะงั้นเนี่ย Storm นะครับผม พูดถึงตัวละครที่น่าเลือกที่สุดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขอมาตัด choice ตัวละครที่แบบกาก คือแบบไม่ควรเลือกเลยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือตัวของ Shadow Shell ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่กากมาก damage ก็เบานะครับ ตอนที่มันมาเนี่ยมันก็เป็น meta เพราะว่ามันเป็นตัว tier สี่สายเขียวตัวที่ สอง ในเกม มันไม่ได้เก่งอะไรเลย skill Awaken ก็โง่มากๆนะครับ เป็นตัวละครที่ไม่ควรเลือกอย่างแรง คือต้องรอชุดใหม่อย่างเดียว ไม่รู้ว่าชุดใหม่จะเก่งหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่น่าเก่งหรอกถ้าเกิด skill Awaken ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยงานที่มันมีให้ทำก็คือมีแค่ เอ ซี ซึ่ง เอ ซี มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วยซ้ำแถมต้องมี Sunbird ต้องมีตัวของ Blue Dragon อีกนะครับ มันไม่สามารถเล่นได้ด้วยตัวเอง ไม่สามารถทำที่อะไรได้เลยนะครับ อืม ต่อมานะครับ ตัวที่ไม่น่าเลือกอีกหนึ่งตัวเลยก็คือเป็นตัวของ Ant-Man Ant-Man เนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แม้ว่าจะมีเงื่อนไข ABX ที่เป็นแบบตัวของสายสีเขียวมนุษย์อะไรเงี้ย ที่เป็นผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ Ant-Man ดูน่าปั้นเลย เพราะมันก็มีตัวละครอย่างบักกี้หรือว่ามีตัวละครอย่าง มาซึ่งมันก็พอเล่นได้แต่จริงๆบักกี้ก็ดีกว่าเยอะนะครับ เอาเป็นว่า Ant-Man เนี่ยคือชุดมันก็เก่านะครับ แล้วมันก็ไม่ได้เก่งเท่าที่ควร เพราะงั้นเนี่ยรอชุดใหม่อย่างเดียวเลยนะครับ ตัวต่อมาตัวที่เคยเป็นอดีต meta อย่าง Moon Knight เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะยังเป็นตัวละครที่ ไม่ได้น่าเกลียดมาก แต่ว่ามันก็ถือว่าเก่าแล้วก็ตกยุคไปมากๆแล้วนะครับ คือนั่นแหละมันมีเวลาให้ได้เฉิดฉายแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือรอชุดใหม่อย่างเดียว ก็หวังว่าชุดใหม่มันจะเก่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีคอลเลกชันด้วยเนาะ ก็หวังว่า Moon Knight ของผมเนี่ยจะกลับมาเป็น meta แทน Venom สักที เพราะว่าผมบอกเลยว่าผมปวดหัวกับ Venom มากๆนะครับ ต่อมาเป็นตัวของ Doctor Octopus นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอดีต meta ที่เคยเก่งมากๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ตก meta ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดต้องการวายร้ายแดงเนี่ยไปปั้นตัวของ Ares Kingpin หรือว่าตัวของ Hulk จะดีกว่านะครับ Ares เนี่ยบอกเลยว่าก็เป็นตัวละครที่น่าจับตามองมากๆ เดี๋ยวถ้าไว้มีโอกาสถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวตัวของ Ares อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า Doc Ock เนี่ยก็คือไม่น่าเลือกแล้ว ตัวนี้มีคอลเลกชันเหมือนกันก็ต้องรอดูว่าชุดใหม่จะเป็นยังไงนะครับ แถมมีสกิล tier สี่ที่แบบน่าสนใจมากๆ แต่ว่าตอนนี้ก็คือตก meta ไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับตัวที่ไม่น่าเลือกอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ก็คือตัวของ Spider-Man เพราะ Spider-Man เนี่ยมันเป็นตัวละครสาย พี วี พี ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดเป็นมือใหม่ ถึงแม้ว่าจะเป็นมือใหม่ที่โอเคมีตัว พี วี อี ครบ ประมาณหนึ่งแล้ว ผมคิดว่าถ้าเกิดจะเริ่มปั้นตัว พี วี พี ควรไปเริ่มปั้นตัวละครที่มันใช้งานระดับสูงได้เลย เช่น Sentry Now หรือว่า Wolverine นะครับ ไม่ควรมาปั้นตัวละครแบบเลเวลล่างๆ อย่าง Spider-Man Spider-Man เนี่ยมันสำหรับคนที่ มีตัวละคร พี วี พี เยอะอยู่แล้ว แล้วอยากหาตัวละครมาเสริมทัพ เอาไว้ลง เอ ซี Auto Battle Team Battle Arena หรือว่าโหมดอื่นๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่า Spider-Man ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ แถมมันต้องมี Artifact แล้วก็ต้องใช้ของแน่นพอสมควรนะครับ ผมเลยคิดว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเถียงว่าเราสามารถเอามาเอามาแบกแบบ พี วี พี level ล่างๆได้ แต่ผมมองว่าถึงจะเป็น พี วี พี level ล่างๆอ่ะ ส่วนมากคนมันก็ใช้ Sentry Now กันอยู่ดีอ่ะ คือแบบ มันก็จะปั้นมาไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ แถมมันเล่น พี วี อี ไม่ได้เลย เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นมือใหม่เนี่ย Spider-Man ไม่ค่อยน่าเลือกเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือเก่านะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นมือเก่าที่มีตัวละครเยอะระดับหนึ่งแล้ว แล้วเริ่มหันมาสนใจ เอ ซี หันมาสนใจ Auto Battle เพราะว่ามันได้ของคุ้มมากอะไรเงี้ยหลังๆ มันเป็นโหมดที่เอาไว้ฟาร์มของ ที แอล ซี ได้ดีมากๆเลย ตัวของทีม Battle Arena อะไรเงี้ย คือถ้าเกิด ไอ ดี คุณไม่ใช่ ไอ ดี มือใหม่ มีตัว พี วี อี ครบแล้วกำลังทำทีม พี วี พี กำลังปั้นแบบพวก Deadpool ปั้น Punisher ปั้น Elektra ปั้นตัวที่แบบเป็นแบบ พี วี พี ทีมรองอะ Spider-Man ก็ถือว่าจะน่าเลือกเลยนะครับ แต่ว่ามือใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่ายังก่อนนะ ต่อมานะครับ เป็นตัวของ Black Bolt Black Bolt เนี่ยก็จริงๆมันตก meta ไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีตัวของเงื่อนไข Inhuman ใน เอ่อ เอ บี แอล กลับมานะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นสายฟรีที่ไม่ได้เติมซื้อชุด Medusa เนี่ย Black Bolt ก็น่าจะเป็น option แก้ขัดนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยผมไม่เห็นคุณค่าของ Black Bolt อีกเลยนะครับ คือเป็นตัวละครที่มันก็เคยเป็น meta เคยเป็นตัวละครที่แบบ top สาม ดี พี เอส ในเกมเลย แต่ว่าตอนนี้คือมันตก meta ไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดคุณแค่อยากจะเลือกมาเพื่อเอามาลงเงื่อนไข เอ บี แอล เงื่อนไขนั้นเนี่ยก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องย้อนกลับไปซื้อชุดฮาโลวีนอีก ซึ่งมันไม่มีขายตอนนี้ ถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อตอนนี้เนี่ยก็ต้องเติม เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ใช่สายเติมอยู่แล้ว คุณก็จะไม่สามารถได้ชุด Black Bolt ได้เลย คุณก็ต้องรอยันแบบฮาโลวีนหน้า ซึ่ง ถ้าจะทำอย่างนั้นอะไปซื้อชุดเมดูซ่าดีกว่า คือคุณเอาเงิน หนึ่งพัน บาทที่จะเติมไปซื้อชุดเทศกาล Black Bolt เนี่ยไปซื้อชุดเมดูซ่าดีกว่า เพราะมันใช้เหรียญตัวของโทเค็นสีทองโทเค็นชุดเทศกาลแบบเดียวกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มี sense เลยที่คุณจะเลือก Black Bolt มา เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีชุดมันอยู่แล้วนะ มันก็ต้องแบบต้องเติมใหม่อะไรอย่างเงี้ยวุ่นวาย เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดจะเติมอยู่แล้วไปเติมซื้อเมดูซ่าเลยจบกว่านะครับ ถ้าเกิดจะเอามาลง เอ บี แอล นะ เพราะงั้นเนี่ยนอกจาก เอ บี แอล เงื่อนไขนั้นแล้วเนี่ย Black Bolt ก็คือลงบอส มันก็มีตัวละครที่เก่งกว่ามาแซง เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล ก็ถือว่า เคยเป็น meta แต่ว่าก็ตอนนี้คือ drop ลงไปเยอะมากๆแล้วนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้ที่ก็จะเป็น controversial อีกเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ยังจะยืนยันคำเดิมว่าชารอนโรเจอร์เป็นตัวละครที่กากเหี้ยและไม่น่าเลือก แต่มันก็จะมีคนมาแย้ง ซึ่งผมเข้าใจว่า เอ้ยพี่แต่ว่าเอ้ยมันมีเงื่อนไข เอ บี เอ็กซ์ มาใหม่ที่มันมันต้องใช้ชารอนไม่ใช่หรอ ถ้ามันเกิด ถ้าเกิดไม่ใช้ชารอนเนี่ยมันก็จะไม่มีตัวอะไรให้เล่นแล้วอ่ะจะให้ไปปั้นซูได้ไงซูมันต้อง หกพันหกร้อย เพชรมือใหม่ก็คงไม่มี โอเคมันก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ถ้าเกิดจะเถียงอย่างนั้นผมก็อาจจะต้องยอมในส่วนนั้นนะครับ แต่ก็คือ hear me out นะครับ ฟังผมก่อน ที่ผมยังคิดว่าชารอนมันไม่น่าเลือกเพราะว่าชารอนนะครับถึงแม้ว่าคุณจะเลือกมาเนี่ยคุณต้องมีชุดเทศกาลที่เป็นชุดเติมนะครับ ซึ่งคุณก็ต้องเติมอีกพันกว่าบาทเจ็ดร้อยบาท ซื้อ ไอชุดเทศกาลเอ่อโทเค็นอะหรือไม่คุณก็ต้องรอคริสต์มาสนะครับในการซื้อชุดชารอนโรเจอร์ก็จะเจ็ดร้อยบาทห้าร้อยบาท แล้วแต่ว่าคุณจะเติมผ่านช่องทางไหน เพราะว่าอะไร เพราะว่าถึงแม้ว่า buff เนี่ยมันแทบไม่เปลี่ยนเลย มันมีโจมตีเพิ่มมาให้แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ตีบอสแรงขึ้นในชุดใหม่ แต่คือแอนิเมชันนะครับมันค่อนข้างที่จะต่างกันนะ กลายเป็นว่าชุดที่เป็นชุดเติมเนี่ยแอนิเมชันมันดีกว่าชุดที่เป็นชุดฟรีมากๆเลย ถึงแม้ว่ามันจะห่างกันไม่นานมาก แต่ใน เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล นะครับ ในแค่ เอ บี เอ็กซ์ เพราะมันเป็น meta แค่ เอ บี เอ็กซ์ เอ บี เอ็กซ์ เนี่ยแอนิเมชันมันส่งผลมากๆ ไอชุดใหม่เนี่ยมันมีแอนิเมชันที่ long ที่ long ที่นานกว่าที่มัน เอ่อดูดีกว่ามากๆ ถึงแม้ว่ามันจะยังทำคะแนนได้น้อยมากๆเลย เอ บี เอ็กซ์ เนี่ย แต่ว่าคือถ้าเกิดไม่มีชุดใหม่เนี่ย ชุดนี้มันก็ยิ่งจะแบบดูน่าเกลียดเข้าไปอีกอะคือคิดดูว่าชุดใหม่เนี่ย คือแอนิเมชันดีกว่าชุดนี้มากๆนะ แต่มันก็ยังทำคะแนนได้แบบน้อยมากๆ คือใส่เกียร์ม่วงวิลเลียน สิบสี่ ล้านยังแทบเป็นไปไม่ได้เลยอะคือมันห่วยมากๆนะครับ ลงบอสก็ไม่เก่ง Giant Boss Raid ดอมังมูนี่คือยิ่งยิ่งหนักเลยนะครับ เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล เนี่ยก็คือกากมากๆ คือผมก็ยังคิดว่ามันเป็นตัวละครที่กากอยู่ดีแถม ถ้าเกิดจะเล่นมันต้องใช้ยูนิฟอร์มเติมอีก อันนี้คือยิ่งหนักเข้าไปอีกเลยนะครับ ยิ่งไม่เหมาะกับมือใหม่เลย ลงบอสชั้นแรกๆเนี่ยจะไปทำพวกแบบ สายสีฟ้าเหรอผู้หญิงไปทำสตรอมก็คุ้มกว่าไปทำไอรอนแมนก็คุ้มกว่านะครับ ไปทำทออะไรเงี้ยยังดีกว่าเลย Human Torch อะไรเงี้ยนะครับ เป็นตัวละครที่ แย่มากๆ คือมึงลบตัวนี้ออกไปจากเกมก็ได้ กูไม่แคร์นะครับ เป็นตัว original ที่เหี้ยมากๆ เทียบกับลูน่าสโนผมว่า Crescent ยังดีกว่าเยอะเลย ถึงแม้ว่าผมจะเกลียดตัวมันขนาดไหนนะ โอเคนะครับ ต่อมาก็จะเหลือตัวละครที่ น่าเลือก ระดับหนึ่ง ก็คือผมพูดถึง Storm ไปแล้ว Storm นี่คือน่าเลือกที่สุดเลย แล้วก็ตัวละครที่ผมเพิ่งพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยน่าเลือกไม่แนะนำเลยครับ ต่อมาจะเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดคุณมี Storm อยู่แล้ว หรือว่าเลือก Storm อยู่แล้วปั้น Storm ไปแล้วเนี่ยสามารถเลือกตัวละครเหล่านี้มาใช้ได้ เพราะว่ามันก็ถือว่าไม่แย่หรือว่ามือใหม่ยังพอมีแบบมีโอกาสให้ได้หยิบจับพวกมันมาเล่นบ้างนะครับ โอเค ผมขอเริ่มที่ Iron Man Thor แล้วก็ตัวของ Black Widow นะครับ เพราะว่ามันคล้ายๆกันนะครับสามตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในเลเวลกลางๆ ไม่ได้เก่งมาก ถามว่าเป็น meta ไหมไม่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่เนี่ยคุณสามารถปั้นทอปั้น Iron Man หรือว่า Black Widow เอ่อต้องเป็นชุด Symbiote นะ ผมขออภัย สามารถปั้น สาม ตัวนี้เนี่ยมาลงบอสได้ เพราะว่ามันก็เรียกได้ว่าเก่งในระดับหนึ่งสำหรับชั้นแรกๆ ถ้าเกิดคุณกำลังปั้นทีมลงบอสชั้นแรกๆเนี่ย Thor Iron Man Black Widow เนี่ยก็ถือว่าเอามาเล่นเป็นตัว damage สำหรับ ไอ ดี เริ่มต้นได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ คือเป็นตัวละครที่มันถูกเล่นง่ายใส่เกียร์ได้หลากหลาย แล้วก็สามารถแบก ไอ ดี เราช่วงแรกๆได้ แต่ถามว่ามันเป็น meta มันสามารถมันสามารถสู้กับ Storm สามารถสู้กับ Doctor Strange สามารถสู้กับตัว พี วี อี ตัวอื่นๆ เช่น Mephisto Zeus เอ่อหรือแม้แต่ Psylocke อะไรเงี้ย Gambit ได้ไหม ก็ไม่นะครับ แต่ว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมากๆนะครับ แถม เอ่อ เป็นตัวแบบฟรีในที tier หนึ่งด้วย เราสามารถเอ่อหามาได้ง่ายๆ แต่ว่าผมจะพูดถึงเรื่องนั้นทำไมวะ เพราะว่าเรากดกดเอาจากตั๋วมันก็ได้เป็น tier สี่เลย อ่ะมันหายูนิฟอร์มอัพง่ายแล้วกัน โอเค หาแบบชิปอัพยูนิฟอร์มง่ายอะไรเงี้ย โอเค แถให้นะครับ แต่ว่านั่นแหละ สาม ตัวนี้นะครับ สามารถเอามาเล่นได้เลย ส่วน Black Widow เนี่ยเสริมให้นิดนึงก็คือถ้าเกิดคุณเป็นแบบ เอ่อมือเก่าที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่อง พี วี อี แล้ว คือแบบมีทีมลงบอสครบแล้วเนี่ย เราสามารถปั้น Black Widow ไปเป็นสาย เอ ซี ได้ เพราะว่าตัวละครมันก็เก่งใช้ได้เลยนะครับ แถมมันมีตัวของ Ignore Targeting ด้วยนะครับ สามารถเอาไปเล่น พี วี พี ได้ ถือว่าไม่แย่เลย แถมมันมี Tag Symbiote ด้วยนะ ตัวของกัปตันนะครับ กัปตันเนี่ยไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ เพราะเป็นตัวละครที่ลงบอสไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าเหมาะกับคนที่คล้ายๆกับ Black Widow เลย คล้ายๆกับตัวของ เอ่อ มันชื่ออะไรวะ เอ่อ Spider-Man นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่มี ไอ ดี ไม่ใช่มือใหม่ อ่า เป็นคนที่ต้องการปั้นทีม พี วี พี อะไรเงี้ยสำหรับ กัปตันเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ แต่ว่าควรจะมี Weapon Hex นะครับ แล้วก็ควรจะมีตัวของ Falcon เอามาซับให้ เป็นทีม เอ ซี ที่ดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ใช่ทีมที่แบบ top tier อะไรขนาดนั้น เป็นทีมที่แบบกลางๆ เอาไว้พอตบกับทีม Thanos ตบกับทีม Fantastic Four อะไรเงี้ยได้อยู่นะครับ โอเค ต่อมานะครับ Hulk เนี่ย Hulk เป็น meta ABX ABL นะครับ สามารถปั้นมาเล่นได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวเลือกเดียวนะครับ ถ้าเกิดแกมี Kingpin อยู่แล้ว หรือว่าจะทำ Ares อยู่แล้วเนี่ย ก็ ไม่ต้องมีฮักนะครับ หรือว่าใครที่กำลังลังเลว่าจะทำ Ares หรือฮักเนี่ย ก็อาจจะยัง pause ไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าจริงๆ มันมี option ให้เลือกหลาย option เลย แล้วฮักเนี่ยนะครับ มันจะเก่งมากๆ ต่อเมื่อมี Abomination ถ้าไม่มีชุด Abomination หรือไม่มีตัว Abomination เนี่ย Kingpin หรือแม้แต่ Ares จะแซงทันทีนะครับ เพราะงั้นเนี่ยฮักถึงจะเป็น meta แต่ว่ามันเหมาะกับคนที่มีชุด Abomination มากกว่าถ้าเกิดจะเล่นฮักนะ แต่ก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ แต่อาจจะไม่ได้เหมาะกับมือใหม่ขนาดนั้น เพราะว่ามือใหม่อาจจะมีเลือดที่ยังน้อยอยู่นะครับ ก็อาจจะเอามาลง พี วี อี ชั้นแรกๆเนี่ยได้ลำบาก กว่าตัวละครเช่น Thor เช่น Human Torch เช่น Iron Man ที่มันไม่ได้ต้องเน้นเลือดขนาดนั้นนะครับผมอืม ต่อมานะครับเป็นตัวของ Venom Venom เนี่ยเป็น meta จำเป็นใน ABX ABL นะครับถึงแม้ว่าตัวละครมันไม่ได้จะเก่งขนาดนั้น แต่ว่ามันน่าจะถือว่าเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างจะครบเครื่องเนื่องจาก หนึ่ง คือมันลงบอสเก่งนะครับ มันลงดอมังมูพอได้นะครับ ส่วน ABX ABL เนี่ยถามว่ามันเก่งไหม มันไม่เก่งเทียบเท่ากับ Gladiator มันไม่เก่งเทียบเท่ากับ Ares ไม่เก่งเทียบเท่ากับ Hulk ไม่เก่งเทียบเท่ากับ Kingpin แต่ว่ามันมีเงื่อนไขให้ต้องใช้ เพราะงั้นเนี่ย Venom ก็น่าจะเป็นตัวละครที่รองจาก Storm ลงมาที่ผมแนะนำให้เลือกนะครับ ถ้าเกิดเป็นสาย PVE นะ ถ้าเกิดเป็นสาย PVP เนี่ยผมจะแนะนำให้เลือก Spider-Man ก่อน แล้วค่อยเป็นกัปตัน แล้วค่อยเป็น Black Widow นะครับ ถ้าเกิดเป็น PVE เนี่ยมี Storm อยู่แล้วก็น่าจะเป็น Storm Venom Hulk แหละนะครับผมที่ผมคิดว่าโอเคขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของไกด์วันนี้นะครับ บ๊ายบาย